แตกแตกแล้วแตกแล้ว โอ้แม่งแม่นว่ะ <laughs> เอาละ ให้ตายเหอะวัยรุ่น ฮึบ อย่างนี้ก็ไม่สวยนะเพื่อนชาย ตายไป เฮ้ย ลงหนึ่งครับลงหนึ่งครับ โอ้ตายว่ะ เชี่ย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 เกือบโดนยิง <laughs> เจ็บเยอะอยู่นะเดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวเราใช้ hyper charge มาดิครับ ก็มาดิครับ ลงสอง ส่งมาเพื่อน โอ้โห โอเคครับก็กราบสวัสดีแฟนๆ Brawl Stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเพิร์ลนั่นเองนะครับแน่นอนว่าผมจะมาเล่นเพิร์ลด่านศึกชิงบอลหินทางข้ามนั่นเองนะบอกเลยว่าด่านนี้มันค่อนข้างที่จะกว้างนั่นเองนะน่าจะสนุกอยู่ ใช้ได้เลยไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเพิร์ลพลัง 11 นะมี hyper charge ด้วย บอกเลยว่าพร้อมรบพร้อมลุยพร้อมซุยพร้อมใส่ไปโอเคฮาวัยรุ่นพร้อมแล้ว มา โอเคฮาวัยรุ่นเอาไม่อยู่ ล่วงหนึ่ง มาดิมาดิมาดิกาดเข้าไปกาดเข้าไป กาดเข้าไป กาดเข้าไปกาดเข้าไปโอ้โห เรียบร้อยง่าย แอปมาต่อ ก็มาดิครับวัยรุ่นก็มาดิครับวัยรุ่น ลวงไปหนึ่ง นี่ไง ติดพิษติดไฟ ติด burn ติด burn นี่ไง ทำทรงกระโดดเลยน้องชาย คิดจะเหินฟ้าเหรอ โอเคครับ เอาส่งไปวัยรุ่น ล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล่วงว่ะ จบแล้วอย่างงี้ ทรงจะโดนยิง ยังว่ะ ก็มาดิฮะวัยรุ่นเฮ้ย วัยรุ่นอีกาแตกหนึ่ง <laughs> สวยไม่สวยเลย นี่ไงวัยรุ่นล่วงไป ก็มาดิครับ ก็มาดิครับระยะไม่เป็นต่อนะบอกเลยระยะไกลเลยแหละ <laughs> บอกเลย นี่ไงเล่นแบบเอาเปรียบสุดๆเลยเกมนี้เรา <laughs> นี่ไง กูต่อให้พวกมึงมาเยอะแล้ว ลูกจอกทั้งหลาย พี่ต่อให้น้องมาเยอะละ พี่ต่อให้น้องมาเยอะแล้วโอ้โหเล็งแบบดิจิตอล เรียบร้อย ยึดเค มา โอเคครับวัยรุ่นเกมนี้เราจับมา3นะ มา เรานี่พร้อมเลย พร้อมจะโชว์แล้ว ว่าไงครับวัยรุ่นว่าไงครับวัยรุ่น ว่าไงครับวัยรุ่น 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 ห่วย เวรแล้ว <laughs> ชิบหาย ว้า
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him.
เข้าไม่ได้ว่ะ
A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them.
ค่อนข้างเสีย เปรียบเลยนะ
Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse.
เฮ้ยเวนเหอะ
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off.
โอ
What do you like?
้
Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts.
เวน <laughs> ส่งแพ้ว่ะ โอเคมาต่อ ตีเดิม มาครับ
For a fight, believe me, when they try the chains, you can say no, free me.
แตกแล้วแตกแล้ว โอ้แม่งแม่นว่ะ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
<laughs> เอาละ
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
ให้ตายเหอะวัยรุ่น
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
ฮึบ
Wait,
ได้หนึ่งลูกก็ยังดีวะแม่ผมนี่ต้องอึบเลย <laughs> ผมนี่กัดฟันเลย โอ้มีการส่งอิมิจิจากฝ่ายตรงข้ามครับ อย่างนี้ก็ไม่สวยนะเพื่อนชาย ตายไป เฮ้ย โอ้ ไม่ work ว่ะ ทรงยาวเรื่องเว้ย ทรงมันยาวเรื่อง เดี๋ยวผมดักเอง ลงหนึ่งครับลงหนึ่งครับ โอ้ตายว่ะ เชี่ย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 เกือบโดนยิง <laughs>
Just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains.
โอเค ต่อครับ
Always destined for greatness, true to myself, I never fake it.
เอามาดิ ครับ
Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. Spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, turning to outlaws for profit. All I do is write verses, no talking.
เจ็บเยอะอยู่นะ เดี๋ยวฮิวก่อน เดี๋ยวเราใช้ hyper charge
Ever wanted, created a legacy off of me just being
มาดิครับ
fake ones, hate, but it's all to no avail. They wanna
ก็มาดิครับ ลงสอง ส่งมาเพื่อน ปิ้ว ก็มาดิครับ
Reality.
โอเค ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ แน่นอนว่า <laughs> จะว่ายังไงดีอ่ะ คือมันเป็นการเล่นแบบ 3-3 นะ ก็นานๆจะมาสักทีนะ 3-3 เราก็ไม่ค่อยชินด้วยดิ <laughs> แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย ขนาดตอนยิงผมยังอุ้ย ไม่กลัวมันไม่เข้าไง กลัวจะโดนด่าอะไรอย่างเงี้ย พอยิงไม่เข้าแล้วจะโดนอิโมจิอะไรอย่างเงี้ย อาจจะรู้สึกเสียววาบนะ โอเค ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในการเล่น เพอของผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เกมนึงก็แพ้ไปเกมนึงนะ เหมือนเกมแรกเราจะโยนด้วยแหละ <laughs> ทรงเหมือนทำทรง ปั้นให้เขาอย่างดีเลย <laughs> คือกะแบบว่ามึงเกิดแน่นอนนะเล่นกับกูอะ <laughs> ไปตรงข้ามนะ เกม2ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะผมอะ ก็ไม่เลวนะ แต่ว่าถ้วยมันก็น้อยแหละ จะไปอ้างก็ไม่ได้นะ จะไปอ้างว่ากูเก่งก็ไม่ได้ <laughs> เพราะถ้วยมันยังน้อยอยู่ อ่ะปิดคลิปแล้วกันนะ